ต่อจากคลิปที่เราเก็บใบสะระแหน่มาทำเป็นชาแห้งไว้นะคะ เรานำใบสะระแหน่เก็บมาสดๆ แล้วก็นำมาล้างทำความสะอาด แล้วก็นำไป ตากกับแดดแรงๆ หรือจะอบแห้งในเครื่องอบแห้งก็ได้นะคะ อันนี้เราผึ่งไว้ในบ้านนะคะ จัดการเด็ดเอาแต่ใบนะคะ เสร็จแล้วก็ ล้างทำความสะอาด แล้วก็นำไปผึ่งในตะแกรงนะคะ ผึ่งในตะแกรง อันนี้ก็เก็บมาจากใบสดๆแบบนี้ค่ะ นี่เราผึ่งในบ้านนะคะ ก็จะได้แห้งกรอบแบบนี้เลยค่ะ ฟังเสียงนะคะ ก็คือไม่ได้เข้าเครื่องอบนะคะ ก็คือเราตากแห้งนะคะ แต่เราผึ่งข้างนอกพอให้เขาสะเด็ดน้ำดี แล้วก็นำมา ผึ่งเก็บไว้ในบ้านนะคะ เพราะว่า ผึ่งข้างนอกเรากลัวว่าจะมีฝุ่นเกาะที่ใบนะคะ เราก็เลยนำมาผึ่งไว้ในบ้าน ก็คือใส่ตะแกรงที่มีรูกว้างๆแบบนี้นะคะ ประมาณ 2-3 ใบนะคะ ผึ่งไว้ เขาก็จะแห้งกรอบแบบนี้เลยค่ะ และเราก็จะเก็บใส่ขวดโหล หรือใส่ถุงพลาสติกก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาแห้งสนิทดีแล้วนะคะ เก็บเอาไว้ชงดื่มเมื่อเวลาเราอยากดื่มหรือ ดื่มในช่วงฤดูหนาวนะคะ อันนี้จะกลิ่นหอมมากๆค่ะ มีกลิ่นหอม ดื่มแล้วรู้สึก หอมเย็นสดชื่นนะคะ ก็คือ มีประโยชน์ทางยาสรรพคุณหลายๆอย่างนะคะ ก็แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ทำให้ดื่มแล้วคลายเครียดนอนหลับสบาย ลดอาการหวัดน้ำมูกไหลนะคะ ก็ช่วยได้สรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยนะคะ จากที่เราไปหาข้อมูลมานะคะ เราก็ชงง่ายๆเลยค่ะ ก็ใส่ใบชาในแก้วใส่เทน้ำร้อนลง เสร็จแล้วก็มารินเอาแต่น้ำใสๆแบบนี้นะคะ ถ้าชอบจะดื่มให้อร่อยนิดนึง เราจะเติมน้ำผึ้งไปนิดหน่อยค่ะ ดื่มแล้วก็จะมีความ มีรสหวานนิดๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมเย็นนะคะ
La